ไม่ได้แกะก่อนแล้วไปแปะนะ นี่คือการเอาหิน ทำโครงสร้างทำขึ้นมาก่อน แล้วก็ไปแกะสลักเอาทีหลัง
อือฮึ
ทั้งองค์เลย
ค่ะ
มหัศจรรย์มากๆ สวยงาม ก็เรียกว่าปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ
ตัว processor ครับ ปราสาทเหมือนกันไหมครับ
ตัวผมอะครับ
ครับ ปราสาทเหมือนกันไหมครับ
อันนี้คือปราสาทปอปลารอเรือ
อ๋อ
แต่ถ้าตัว processor เองอะต้องปอปลารอเรือสระอะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ยินดีครับ ยินดี ยินดีครับ
ศิลป์นะครับ
บรรทมสิงห์
เอาธงสิงห์นะครับ
สิน
สิงห์
สิงห์ครับโอเคครับ
อ่ะ
เป็นรูปสิงห์
ครับเชื่อ
อ๋อโอเคโอเค
ลูกสิงห์ครับ ผมแย้งดูว่าด็อกเตอร์จะถูกต้องหรือไม่ครับ
โอเค
บรรทมสิงห์มีเลยบรรทมสิงห์คืออะไร
อ่ะเอา
สิงห์สิครับ
ครับครับ
สิงหะสอเสือสลีงองูหอหีบกรัน
อ๋อ
โอเค
นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวเขาพนมรุ้งค่ะ อยู่ที่ไหน อยู่บุรีรัมย์จ้า ไป ก่อนที่จะไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนเขาปราสาทหินเขาพนมรุ้งแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นไปข้างบนปราสาทกัน นี่นะคะก็จะเป็นทางขึ้นเขาพนมรุ้ง โอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย คือยังไง <laughs> พี่เลคือยังไง <laughs> จะไม่ไหว <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กับพี่ทิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ทิชื่ออะไรนะ ภาคิน
ภาคินครับ
จำไม่ได้เหรอคะคลิปที่ไปโรงแรมค่ะ
คราวที่แล้วจำชื่อไม่ได้
เอ้าลืมชื่อกูเฉยอ่ะจำได้เลยคำนี้ครับ
อึ้งเลย อึ้งเลย
ยังจำชื่อได้เลยครับ
มา จำไม่ได้
ตอนนี้เราจะไปไหน
ถามอีกแล้ว
ไปไหน
เรากำลังจะขึ้นปราสาท
นี่ ก็มาซื้อทางเข้า
เขาพนมรุ้ง
เขา
เขาพนมรุ้ง
พนมรุ้ง
ลงลุง
ทำภาพสโลว์เล่น
เดี๋ยวเราจะซื้อบัตรเข้า ตรงนี้
อ่ะถือบัตรมาแล้ว
บัตร
ได้บัตรแล้วครับ
คนละ20 บาท ไปเรา
92 18ดูไงขากว้างจัง มันถ้าเป็นน้านะ
93 24
ก็หาย
93 24นะหยกบอก
นะบันไดมันจะสั้นๆนะครับ ต้องเดินเฉียงขึ้นนะครับ ต้องเดินเฉียงขึ้นนะครับ
ตอนนี้ก็ ใช่ค่ะ ขึ้นบันไดค่ะ
ที่เขาบอกไง วิธีขึ้นบันไดที่ถูกต้องคือต้องเดินเฉียงขึ้นอย่างนี้นะคนโบราณเพราะแม่เดินตรง
อุ้ยเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ ข้างบนอ่ะ
เนี่ยเขาก็ขึ้นแบบนี้จริงๆ
บันไดค่อนข้างชัน
ผมเคยดูที่ไหนวะ
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ย้อนแสงครับน่ะ
ย้อนดิ มืด เฮ้ยแต่ไอโฟนทำได้
ไอโฟนโทรศัพท์แพง
โอ้โห ข้างหน้าเหมือนจะมีฝนเลย
ฝนตกแน่นอนเลย
รอเลย
ที่สรุปว่าคุณพระก็ทำอะไรเพื่อไม่ให้คนขึ้นเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เขาเป็นอย่างนี้ แต่ผมไปดูในรายการเขาว่าคนโบราณเขาขึ้นแบบนี้เพราะเขาขึ้นไปหาเจ้าเขาต้องขึ้นเฉียงๆเนี่ย
นักโบราณ
พวกผมเดินไปแล้วผมก็หายหลังนี่พี่
ผมว่าต้องเดินแบบนั้นนะเขาไม่ได้บอกเพราะว่ามันกันล้ม
หอบ
แต่ตอนนี้บันไดสึกหมดแล้วนะปวดนาน
อ๋อ อันนี้
กี่พรรษาแล้ว
เป็นไงพี่ทิ
หอบ
<laughs>
ทำไมขึ้นมา ทำไมขึ้นมา
ยังไม่หอบเลย ยังเฉยๆอยู่
ผมจะมารถเข็นผมไม่ลำบาก
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ รอบๆค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงทางขึ้น ปราสาทแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะคะ ว่าข้างบนปราสาทเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าไม่เคยมา
ด็อกเตอร์
นานแล้วนะคะ
โอเคครับ
โพสท่าหล่อมาก
เหนื่อย <laughs> เหนื่อย <coughs> ตรงนี้ก็ เป็นอะไร อ๋อ มากี่ครั้งแล้ว มาเที่ยวกี่ครั้งแล้ว ครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
ครั้งแรก <laughs> เดี๋ยวเรารอก่อน เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ทุกคน <laughs> เรามีหมูเอ้ย
เขาเรีย กว่า สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
สมัยนั้นไม่มีไทย
อ่า
ถูกไหม
ค่ะ
สมัยนั้นไม่มีคนไทย
ค่ะ แล้วยังไงต่อ
คนไทยเพิ่งจะมีมาทีหลัง
อืม
แล้วก็ คนในยุคนั้นก็คือคนของสุวรรณภูมิ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเป็นไทย หรือเป็นกัมพูชาไม่ได้เนื่องจากมันไม่มีไทยและไม่มีกัมพูชา
โอเค
โอเคปะ
โอเค เก็ต
ชัวร์
เดี๋ยวพวกเราเดินตามดร.ภาคินไปเลยนะครับ
แต่เขาเยี่ยมมาทุกงานเราเที่ยวแล้ววันนี้
มา
ไปค่ะ
จะอธิบายไปเรื่อยๆ
อ่ะได้
ถึงสถาปัตยกรรม
โอเค
แบบสุวรรณภูมิ
อ่ะ
อ้าว
โอ้ยพี่แป๊ะ
พิมพ์ใจไม่ดีพิมพ์ใจไม่ดีนู่นแล้ว
ขอโทษ เอาว่าไงต่อคะ
เป็นปราสาทหิน หินที่เห็นนี่
ค่ะ
เป็นหินแดงๆศิลา
เขาเรียกว่าศิลาแรงค่ะ
แรง
ใช่ค่ะ
กำลังจะพูดแทรกทำไม
<laughs> อ๋อขอโทษค่ะ
เขาเรียกว่าศิลาแรง
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
มีอายุหลายพันปี
ค่ะ
นะครับ คนสมัยโบราณสร้างไว้นี่ ฉลาดมาก
ค่ะ
ๆให้คนยุคใหม่ใช้เทคโนโลยีสร้างยังสร้างแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้ว รู้ไหมว่าเขาสร้างอยู่ตรงส่วนไหนของภูเขา
นี่กันมา อันนี้คือ
อย่าถามยากไม่ได้อ่านมา
ตรงนี้เขาเรียกว่าปล่องภูเขาไฟนะคะ
ไหนคือภูเขาไฟ
นั่นนะคะตรงปราสาทนะคะ
อ๋อเขาถ่ายรูปรอแป๊บหนึง
อุ้ย
อ๋อตรงนั้นคือภูเขาไฟเหรอ
ใช่ค่ะ
มีหน้าล่ะหินถึงได้ลักษณะเป็นอย่างนี้ นี่คือหินภูเขาไฟ
เออฮะ
ดรพาคินรู้ใจมั่วยัง
นะครับ
เดี๋ยว
มัวได้ตลอดอะ
ดรมั่วจริง
อันนี้เขาเรียกว่าหินศิลาแรง
ใช่เป็นหินจากภูเขาไฟไงเพราะเราสร้างใกล้ปล่องภูเขาไฟ
ทำไมดรพาคินเริ่มมั่ว
อ๋อครับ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 
ถูกต้องนะ
อย่าเถียงอย่าเถียง
ครับ
อย่าเถียง อุ้ยสูง
ระวังหัวทิ่มนะครับ
ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ครับ
ครับ เรียก processor สิ processor
Professor ครับ Professor ครับ
ครับ
ไอ้พวกเสมานี่เขาตั้งไว้เป็นเสมาหรืออะไรครับ
อันนี้ไม่ใช่เสมา
ไม่ใช่เสมานะครับ Professor ครับ
เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้ไม่ใช่เสมาแป๊บหนึ่ง
แป๊บ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แต่ว่าจะมีความหนา
ครับ Professor ครับ
มากกว่า จะเป็นลักษณะคล้ายๆลูกเต๋า แต่จะมีความโค้งมนคล้ายๆเสมา
ครับ
ทั้งสี่ด้านนะครับ มีความเท่าๆกัน มีฐานอันนี้เขาเรียกว่า เสา นางเรียง
สาวนางเลียง
มีจำนวนทั้งหมด70ต้นจนไปถึงที่ปราสาท
ครับครับ Professor ครับ
นะครับ 7คือการเดินทาง
อ๋อครับผม
10 ละคะ
ฮะ
10อ่ะ
10เข้าไว้ต่อท้ายให้คนถาม เราจะเดินทางจากตรงนี้ไป70ต้น
อ่าฮะ
นะครับ เขาจะทำเป็นเลขคี่
เพราะ
จะไม่ทำเลขคู่นะ
เอ้ย70มันคู่นะ
7มันเป็นเลขคี่ไง
ก็มันเป็นเลขคู่ไง
มันคี่
คู่70อ่ะ
7คือการเดินทาง
<laughs>
นี่ครับ ความสวยงาม เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทับหลังนารายณ์บรรทมสิงห์
อือฮะ
ถ้าใคร
บรรทมศิลป์นะครับ
บรรทมสิงห์
เอาบรรทมสิงห์นะครับ
ศิลป์
สิงห์
สิงห์ครับโอเคโอเคครับ
อ่ะ
เป็นรูปสิงห์
ครับเชื่อ
อ๋อโอเคโอเค
ลูกสิงห์ครับ ผมแย้งดูว่าด็อกเตอร์จะถูกต้องหรือไม่ครับ
โอเค
บรรทมสิงห์มีเลยบรรทมสิงห์คืออะไร
อ่ะเอา
สิงห์สิครับ
ครับครับ
สิงหะสอเสือสลีงองูหอหีบกรัน
อ๋อ
โอเค
นะครับ
ค่ะ
บรรทมบนแท่นบรรทมที่เป็นสิงห์
เออ
นารายณ์บรรทมสิงห์
อ๋อ
แล้วยังไงต่อ
เดิมเดิมคือเป็นเพลง
เอาไมเคิลแจ็คสันคืนไป
อ๋อสมัยเด็กๆเรานี่เอง
เอา สมัยนั้น เมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นราวๆ30 ปีที่แล้ว
เราต้องทั้งอะไรอยู่ตรงไหนตกลง
ค่ะ อยู่ข้างบนค่ะอยู่ตรง
ทับหลังนารายณ์บรรทมสิงห์
เอากลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้ใช่
กลับมายัง
กลับมาแล้วค่ะ
ไปอยู่ที่อเมริกาตอนนี้ได้เอากลับมาแล้วอเมริกา
อยู่ที่เดิมป่ะ
ค่ะ
อยู่ที่เดิมป่ะ
คืนให้
ค่ะอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงประตูอะค่ะ
อเมริกาก็คืนให้เรียบร้อยแล้วเพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยอเมริกา
ค่ะ อือฮะ
เพราะว่าเป็นโบราณสถานเป็นมรดกของโลก
อืม
นะครับ เอาไปเป็นสมบัติส่วนตัวไม่ได้ต้องให้คนอนุชนรุ่นหลังไว้
โอเค
ดูไว้ศึกษา
อือฮะ
ผมอยากรู้คุณครูรอก่อนอะไรครับ
รอเพื่อนๆรอด็อกเตอร์ก่อนค่ะ
อ๋อ รอ
เอ๊ะ
ที่เราเห็นนี่คือสะพานนาคราช
ด็อกเตอร์มาแล้ว
สะพานนาคราชตามหลักศาสนาฮินดู
โอเค แล้วยังไงต่อ
จะเป็นนาคห้าเศียร
อ่าฮะ
แผ่ปกคลุม
ค่ะ
และมีทิศทั่วทั้งสี่ทิศ
อืม
ศิลปะเข้ามาดูใกล้ๆครับ มีความละเอียด
ค่ะ
ใช้การแกะสลัก นะครับ
อือฮึ
สวยงามทีเดียว
ค่ะ
ซึ่ง ต้องใช้ความสามารถมากๆเลย กว่าจะได้หิน อย่างเงี้ย ทั้งก้อนแล้วก็แกะสลักอย่างเงี้ยซึ่งค่อนข้างมหัศจรรย์ และใช้เวลามากๆสุดยอด
ดูหน้าก่อน ดูหน้าก่อนมหัศจรรย์
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't
Professor ครับ Professor ครับ
ครับว่าไงครับ
ผมสังเกตหินที่เป็นรูเนี่ย คืออะไรทำไมถึงเป็นรูครับ
อ๋อหินที่เป็นรู สังเกตดูเห็นไหมฮะ1 2 3 4 หลักการง่ายๆ เขาลอยเชือกขึ้นมา เพื่อที่จะยกมาวาง
อ๋อ
แล้วหามใช้หลักการแบกหาม นะครับเพราะสมัยก่อนไม่มีรถ
แล้ว
อือฮะ
อาจจะมีเป็นเกวียน
อันนี้เป็นแค่สองรูอะครับโปรเจคเตอร์ หลักการเดียวไหมครับ
อันเนี้ย ตอนนั้นที่เขาทำเนี่ย ที่สองรูเนี่ยเพราะว่า หินน้ำหนักไม่เบาไม่หนักมาก
<laughs> หินน้ำหนักไม่เบา
ไม้ที่ใช้เป็นไม้ไผ่ หนึ่งลำ หนึ่งลำนะครับสามารถยกนี้ได้แต่ที่เป็นสี่ หินมีความหนัก ต้องใช้คนยกถึง3คนถึง4คน ตรงนั้นแค่2ตรงนี้ใช้ไม้ไผ่2ลำ ครับ
อันนี้มันร้อยไงครับมันสามรูครับ
อันนี้ต้องใช้ต้องบอกไว้เลยว่า เป็น
52ขั้น 52ขั้น
ศักยภาพของ คนสมัยโบราณ ใช้เงื่อนครับ
เป็นเงื่อนงำ
สมัย เงื่อนพิรอด
อ๋อ
ผสมกับเงื่อนขัดสมาธิ
ผมมองแล้วว่าน่าจะเป็นเงื่อนพิรุษ
ถักทับไปทับมาทับไปทับมา
น่าจะเป็นเงื่อนพิรุษ
อันนี้นะครับ
52ขั้นเองพี่เลขึ้นไปเลย
ใช้ไม้ไผ่3ลำ 1 2 3ในการยกซึ่งมีขนาด
ครับ
และน้ำหนักที่หนักมากๆ
ผมขอบคุณโปรดิวเซอร์มากเลยครับ
ครับ เรียนรู้ไว้นะครับประวัติศาสตร์ของเรา
ดีใจ ดีใจ ดีใจ
นี่คือศิลปะ คือศิลปะ
ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ครับเอาไว้ขนย้ายไงครับเขาลอยเชือกขึ้นมา
แม่อุ้มเนมาเหรอ
มหัศจรรย์มาก สว่านก็ไม่มี
เออเขาทำได้ไงวะเมื่อก่อน
เจาะรู
คงต้องนั่ง time machine กลับไปดูฮะเรื่องมหัศจรรย์แบบเนี้ย
เขาเจาะรู
วิทยาศาสตร์ ไม่สามารถ
อธิบายได้
อธิบายได้นะครับเรื่องนี้
ค่ะ อันนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ <sighs>
มันมีรูทุกอันเลยเนี่ย
เหนื่อยไหมคะด็อก
เขาน่าจะต้องยกให้เอาพี่เต้นะ
อย่าบอกว่าเหนื่อยเลย มันต้องใช้พลัง ในการขับเคลื่อน ก็ แค่เราต้องสูดอากาศ
อืม
ลึกๆใจเย็น
ฮะ เต็มปอดยัง เต็มปอดยัง
งั้นมันเป็นเหมือนหินทรายเลยนะพี่ตุ้มนะ
ๆเอาเต็มพุงก็ได้
ดู
เต็มปอดนิดนึง
หินศิลาแลงหินทรายหินอะไร
อันนี้นะครับ
มันน่าจะเบากว่าหินทั่วไปนะ
ไม่ได้อ้วนนะ
ขุดมามันจะเป็นหินที่นิ่ม
ทุเรียนหน้านี้หน้าทุเรียน
มันน่าจะแบบ
แล้วก็สะสมง่าย
เบากว่าหินทั่วไปไหม
หลายพลู
พอถึงเวลาโดนอากาศมันก็จะแห้ง
ค่ะแล้วตรงนี้นะคะ เราก็ขึ้นมาถึง
พี่เล่
ตัวปราสาท
พี่เล่มุมนี้ก็สวยนะ
หิน
แบ็คกราวด์ข้างหลัง
ปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ข้างบน
ขายนู่นดิ
นี่นะคะด้านหลังนี้ก็จะเป็นตัวปราสาทนะคะ
มาตรงหัวเนี่ย
ปราสาทหินพนมรุ้งนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในตัวปราสาทนะคะ ว่าตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย ปราสาทหินพนมรุ้ง เป็นยังไงบ้างนะคะ มีประวัติความเป็นมายังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ไปเลย
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste.
นี่นะคะ
มี
ตอนนี้เราก็มา
กลัว
พระบร
ถึง
มอัฐ
กลัว
พระนารายณ์
คนเข้าไปเยี่ยวข้างใน
พระนารายณ์บรรทมสิงห์
นี่ไงอันนี้นะ
แก้ใหม่ไหมครับแก้ตัวใหม่ไหมครับ
เอา
อะไรนะ
อธิบายใหม่
อันนี้
Processor แก้ตัวใหม่ไหมครับ
เฮ้
ถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ย
เอาใช้รูปครับ
ถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ให้เขาถ่ายรูปก่อน
เอารูปท่าคุณบัญญัติหน่อยนะครับ
<laughs>
ท่าคุณบัญญัติ
โอเค
แล้วมีท่าไหนครับคุณบัญญัติ
โอเคแล้วค่ะ
อันนี้ใช่อันนี้ของจริง
แก้ข่าวหน่อยนะครับ
เมื่อกี้บอกว่านารายณ์บรรทมสิงห์
นารายณ์บรรทมศิลป์ครับ
ไม่ใช่นะล้อเล่นมุก นี่คือของจริงอันนี้คือของจริงละเมื่อกี้ไม่ใช่บรรทมสิงห์
อ่าค่ะ
บรรทมศิลป์
ค่ะ
ศิลป์ในที่นี้ตรงนี้คือใครมองแล้วจะนึกว่าสิงห์นะไม่ใช่สิงห์นี่คือพญานาค
ค่ะ
พญานาคนะครับนี่แหละอันนี้ที่เป็นข้อ ที่อเมริกาเอาไปแล้วก็มาคืนให้เรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เป็นพระนารายณ์ต้นกำเนิดของจักรวาล
ค่ะ
นี่ศิลปะเป็นอย่างนี้มาดูตรงนี้ครับ
เดิมมันจะใหญ่กว่านี้
นี่คือแกะสลักทั้งนั้นเลยนะครับ
อือฮึ
วิธีการขั้นตอนคือ การสร้างปราสาทเนี่ยก็จะวางรากฐานก่อน เสร็จปุ๊บกดทับให้แน่นแล้วเอาหินนะครับมาจัดเรียง
อือฮึ
ให้ได้รูป
อือฮึ
หลังจากนั้นถึงจะแกะสลักเป็นขั้นตอนสุดท้าย
โอเค
ยากมากยากมาก
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังไม่มีใครทำแบบนั้นได้
<laughs> ไปต่อค่ะไปตรงไหนคะ
แต่ว่าตอนที่เรามาตอนนั้นเข้าได้นะ
ใช่ใช่ตอนนั้นเราเข้าได้อยู่
เป็นสิบปีแล้วเป็น10 ปี หลายสิบปี
ดูสิ นู่น ต้องปีนกันขึ้นไปแกะสลักนู่น
เดี๋ยวงง
เห็นไหม
ค่ะ
สวยงามมาก
ค่ะ
แต่ละชิ้นนี่มีแกะสลักทุกชิ้น นะรอยแกะสลัก กว่าจะแกะสลักหมดทั้งตัวปราสาทเนี่ย
ตัวปราสาทค่ะ
ทั้งปราสาททั้งหมดเลยเนี่ย
ทั้งองค์ค่ะ
ทั้งองค์
ค่ะ
ใช้เวลานานมาก
ค่ะ
ต้องเป็นช่างที่มีความสามารถความชำนาญ
อือฮะ
ค่อนข้างสูงทีเดียวเนี่ยดูที่เนี่ย คำนวณมาหมดเรียบร้อย หินมีขนาดเท่าไหร่ใส่ ลวดลายเข้าไป
อือฮะ
นะครับ จนถึงฐานราก นี่ก็คือโดน น้ำโดน มันก็เซาะพังไปเนี่ยแต่ทุกชิ้นเลย เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ค่ะ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันนะคะ
จะลักษณะศิลปะเหมือนกับ นครวัดนครธม
ค่ะ
ครับ เรียกว่าศิลปะของชาวสุวรรณภูมิ
โอเค
ใช่
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาดูรอบๆตัวปราสาทนะคะ ว่าปราสาท หินพนมรุ้งนะคะ จะมีความ สวยสดงดงามขนาดไหนเนาะ
มาดูฝั่งนี้
ค่ะ แล้วไงต่อคะ
ดูฝั่งนี้นะครับ
ค่ะ
ฝั่งที่เป็นตัวปราสาท
ค่ะ
แกะสลักตั้งแต่ฐานจนถึงยอด
ค่ะ
นะครับ ไม่ได้แกะก่อนแล้วไปแปะนะ นี่คือการเอาหิน ทำโครงสร้างทำขึ้นมาก่อนแล้วก็ไปแกะสลักเอาทีหลัง
อือฮึ
ทั้งองค์เลย
ค่ะ
มหัศจรรย์มากๆสวยงาม
Processor ครับ
อย่างช่องนี้ฮะ
processor ครับ
ครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ปราสาทหินพนมรุ้ง
แล้ว processor เรียกว่าอะไรครับ
ก็เรียกว่าปราสาทหินพนมรุ้งครับ
ตัว processor ครับ ปราสาทเหมือนกันไหมครับ
ตัวผมอะครับ
ครับ ปราสาทเหมือนกันไหมครับ
อันนี้คือปราสาทปอปลารอเรือ
อ๋อ
แต่ถ้าตัว processor เองอะต้องปอปลารอเรือสระอะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับยินดียินดีครับ
โอเคค่ะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
ตรงนี้นะครับ เอาไว้สำหรับทำพิธี นะครับเป็นช่องทางน้ำ สมัยก่อนนี่ฮะ
แล้วครอบครัวแล้ว
เป็นลูกของน้ำ
อือฮึ
สำหรับทำพิธีกรรมทางฮินดู
ค่ะ
นะครับ
ต้องการลูกครอบครัวไหมครับ
ตรงกลางก็จะมี
ต้องการเป็นลูกครอบครัวไหมครับ
คล้ายๆ เครื่องบูชา
ข้างในเขาเรียกว่าศิวลึงค่ะ ไปดูกันไหมคะ
เดินเข้าไปได้เหรอเขาไม่ให้เข้านี่
ได้ค่ะ เข้าได้ เขาเข้าไปแล้วมีคนเข้าไปแล้วอะ
เอาแล้วทำไมด้านนู้นไม่ให้เข้าอ่ะ
เดี๋ยวเราพาเข้าไป
ดูข้างในนะครับ
ค่ะ
ฝั่งนู้นเขาบอกว่าห้ามเข้าฝั่งนี้ไม่ห้ามเข้าได้
เข้าได้
อ๋อฝั่งนี้เนี่ยตรงห้องนี้คือไม่ให้เข้าห้ามเข้านี่ไงห้องนี้จะมีเป็นวัว
เข้าได้ค่ะเข้าได้ อ่า ค่ะ เป็นเทวรูป
เป็นลูกวัวนะครับ
ค่ะ
โอ้ค้างคาวเต็มเลยครับนู่นเพดานนู่นเพดานครับเต็มเลยค้างคาว้
ไหนคะ โอ นี่ค่ะ ทุกคน
เป็นร้อยร้อยตัวเลยนี่
โอ้โห เต็มเลยอะ
ครับ
ว้าว
เป็นที่อาศัยของค้างคาวนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเราก็เข้ามาห้องนี้
ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ตรงนี้มองจากด้านนอก มองจากด้านนอกมองเป็นแบนๆแต่ข้างในนี่คือศิวลึง
ค่ะ
ศิวลึงก็คือเป็น เขาเรียกว่าเอาไว้บูชานะครับในหลักตามหลักศาสนาฮินดู
ค่ะ
ศิวลึงก็เรียกง่ายๆว่าของผู้ชายนั่นแหละ
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อตรงนี้ก็คือที่เหมือนกับว่าเป็นที่เขาทำพิธีเนาะแล้วก็
ทำพิธีใช่ห้องนี้เป็นห้องทำพิธี
<coughs> ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมี เส้นทาง
แล้วก็จะมีการ
ของน้ำ
เทน้ำเนี่ยลงไปแล้วก็ไหลออกไป
ค่ะ
ข้างนอก
แล้วก็ไหลไปช่องเมื่อกี้
ใช่
ที่นะคะ
เป็นทางน้ำที่น้ำศักดิ์สิทธิ์
ใช่
ที่ทำพิธีก็จะไหลไปทางนี้
ที่เรา เห็นเมื่อกี้ นั่นนะคะ เนี่ย ก็จะออกไปตรงนี้ เนาะ อ๋อที่จอดรถอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
นี่นะคะตรงนี้นะคะจะเป็น
เป็นเทวรูป
เทวรูปใช่ตอนนั้นที่ได้ดูข่าวไหมที่ว่าเทวรูปถูกทำลาย เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยที่เขามีมือดีนะคะมาทำลายเทวรูป เนี่ยอันนี้ก็คือเขาได้ซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยบริเวณรอยต่อตรงเนี้ยค่ะ
เป็นหินทรายนะนี่
ก็คือ ใช่หินทรายไม่รู้มือดีที่ไหนนะคะมาทำลายเทวรูปตรงนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกปราสาทนะคะ ไปดู บริเวณด้านนอกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เหมือนบริเวณ กำแพง รั้วกำแพงของปราสาทนะคะนี้นะคะบริเวณนี้ ก็จะเป็นลักษณะจะเป็นห้องๆนี่นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะมีทางเดินให้เรานะคะ ตอนนี้ฝนมาแล้วไปไหนกันนะไปแล้ววะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปที่รถแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังมา นี่นะคะนี่ก็จะเป็นบริเวณ พื้นที่ด้านนอกปราสาทนะคะ นี่นะคะ ฝนตกแล้ว <sighs> เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ ลงไปก่อนฝนมาแล้ว โอเคค่ะแล้วเจอกันข้างล่างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ ซึ่ง เรากลัวพื้นลื่นเนาะพี่นัท นะคะ ตรงนี้ต้องค่อยๆลงนะเพราะว่า
เป็นสั่น
ค่อนข้างชัน ค่อนข้างจะชัน นี่นะคะ ทั้งหมดเนี่ยบันไดที่ ขึ้นไปบนตัวปราสาทนะคะก็จะมีทั้งหมด52ขั้นนะคะ แล้วก็พื้นเนี่ย จะไม่เรียบเสมอกันนะ มันก็จะมีแบบว่านุนๆบ้างเรียบๆบ้างสลับสลับกันไปนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงแล้ว เดี๋ยวรอพี่นัทก่อน นี่นะคะ ฝนตกแดดออก แต่จะบอกว่าใครที่แบบว่ามีเวลาว่างๆ หรืออยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ที่นี่นะคะปราสาทหินพนมรุ้งนะคะมีความสวยงามมากๆเลย เฮ้ย แต่เวลาลงก็ต้องระวังนะคะ ขึ้นก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่า เขาจะไม่มี ราวจับบันได นะคะ ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะแปดเหลี่ยมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูให้นะคะตรงนี้ เขาเรียกว่าสลักดอกบัวแปดกลีบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้เรา ตั้งจิตอธิษฐาน บูชาเทพเจ้านะคะ บริเวณนี้นะคะก็คือจะบูชาเทพเจ้า ทิศทั้ง8ทิศเลยนะคะเป็นการจำลองแผนผังของจักรวาลนะคะตรงนี้ ไปต่อ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ที่เที่ยวนะคะ อุทยานแห่งชาติปราสาทหินพนมรุ้งนะคะ มีความสวยงามมากน้อย แค่ไหนคะเพื่อนๆบอกได้นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีสถาปัตยกรรมนะคะ สมัย ขอม ในยุคของพระเจ้าชัยวรมัน นะคะ ซึ่งแบบว่ามีอายุที่แบบว่าเก่าแก่มากๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ รักกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in my